สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูนกพญาปากกว้างลายเหลืองนะครับ ที่มองเห็นชัดเจนครับว่าลายข้างหลังเขาสีเหลืองนะครับ นกชนิดนี้เป็นนกที่มีอยู่บนเขานะครับ นกตัวเล็กๆ ขนาดใหญ่กว่านกกระจอกบ้านนิดหน่อยฮะ ป่าเขาจะกว้างมาก จนได้ชื่อว่านกพญาปากกว้าง นกพญาปากกว้างจะมีหลายชนิดมากนะครับ ชนิดนี้คือพญาปากกว้างลายเหลือง การที่เราจะพบเขาได้ในธรรมชาติค่อนข้างจะยาก เพราะเป็นนกที่เขาอยู่ในป่าลึกบนภูเขา และเป็นนกขนาดเล็กด้วยนะครับ ถึงจะพบได้แต่ก็ยากที่จะถ่ายภาพ เพราะเขาค่อนข้างจะมีความปราดเปรียวว่องไวมากนะครับ การที่เราถ่ายเขาได้ก็เป็นช่วงนี้แหละครับ คือช่วงที่เขาสร้างรังวางไข่นะครับ นี่ครับกำลังบินเข้ามาป้อนอาหารลูกนะครับ ดูครับนะเข้ามาแล้วครับ รังเขาจะสร้างแบบง่ายๆนะครับ ห้อยลงมาตามยอดไม้ แล้วเขาก็เอาพืชที่คล้ายๆโฮย่าแบบเล็กๆนะครับ มาประดับไว้ในรัง เพื่อพรางตัวเองครับว่านี่ไม่ใช่รังนกนะ แต่เป็นใบไม้ใบหญ้าในธรรมชาติฮะ เพื่อป้องกันสัตว์นักล่านะฮะ เราจะเห็นว่าพ่อแม่เขาอยู่ในรังนะฮะกำลังป้อนลูก แต่ถ้าไม่สังเกตแทบจะไม่รู้เลยนะครับ ว่ามีตัวเขาอยู่ นี่คือวิธีการพรางตัวในธรรมชาตินะครับ ออกไปแล้วครับ มาดูกันอีกครั้งฮะ นี่คือการพรางตัวของเขาในรังนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าลูกเขามีกี่ตัว นี่คือสภาพที่เขาสร้างรังฮะ ก็เป็นที่โล่งๆริมถนนนะครับ ตรงนี้ก็มีสองรังนะฮะ เห็นไหมฮะ มีสองรัง จุดนี้สำหรับนักถ่ายภาพ นกก็รู้ดีว่าเป็นที่ไหนนะครับ ตัวนี้คือเพศผู้ครับ สังเกตจะมี เรียกว่าสร้อยคอแล้วกันฮะ ตรงคอจะมีคล้ายๆเป็นสร้อยคอหรือเป็นห่วงอะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นวงกลมเห็นชัดเจนว่าตัวนี้คือเป็นตัวผู้นะฮะ ส่วนตัวเมียจะไม่มีนะครับ ลักษณะอย่างอื่นก็จะคล้ายๆกันฮะปากเขาสีสวยมากเลยครับ นี่ครับคือเพศเมียนะครับ ถ้าดูชัดๆว่าเพศเมียจะไม่มีตรงสร้อยคอตรงนั้นนะครับ และขนาดตัวดูเหมือนจะป้อมกว่านิดหน่อยด้วยนะฮะจุดที่เขาทำรังวางไข่จุดนี้ นอกจากพญาปากกว้างลายเหลืองตัวที่เราเห็นแล้ว ยังมีพญาปากกว้างหางยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้นำเสนอในตอนต่อไปด้วยนะครับ เขาสร้างรังอยู่ในจุดเดียวกัน เขามาสร้างในที่โล่งๆ เข้าใจว่าน่าจะง่ายต่อการเลี้ยงดูลูก หรือว่าเขามาสร้างเพื่อป้องกันศัตรูผู้ล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนเขาจงใจมาสร้างใกล้ๆคน เพื่อขับไล่ศัตรูตามธรรมชาตินะฮะ ถ้าใครขึ้นไปตามเขาตามช่วงนี้ จะมองเห็นคล้ายๆใบไม้แห้งระยงระยางตามเสาไฟ ก็คือรังนกของกลุ่มนี้แหละฮะ กลุ่มนกพญาปากกว้างนี่ฮะ นี่ครับตัวผู้ เราจะเห็นว่ามีสร้อยคอ และขนาดตัวออกจะเรียวนิดหนึ่ง ส่วนตัวเมียดูกลมๆป้อมๆ ก็เป็นนกที่สวยมากทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ